Gigantia on the Verdurous Planet มุ่งเป้าหมายไปที่เด็กวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ ที่ประสบปัญหา ฮิคิโคโมริซินโดรม หรือโรคจิตเภทที่ชอบกักตัวและไม่กล้าเข้าสังคม เพื่อเป็นกำลังใจและกระตุ้นให้คนกลุ่มนี้ออกไปสู่สังคมภายนอก สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้สารานุกรมเหล็กไหล ข้อมูลหุ่นยนต์ก็เราจะมาพูดถึง Chamber K หกแปด ยี่สิบเอ็ด Chamber K หกแปด ยี่สิบเอ็ด สูง แปด เมตร ประเภทเรียว Gigantia on the Verdurous Planet เมษายน สองพันสิบสาม ถึงมิถุนายน สองพันสิบสาม บนทีวีมี สิบสาม ตอน
夢の果てに未来があるさ。
ในอนาคต มนุษย์ก้าวไปถึงการสร้างสังคมรูปแบบพันธมิตรช้างเผือก
サイデミアンは人類にとって
เรโด
最大の脅威の一つである。
ถูกแรงกระแทกข้ามมิติมาที่โลก เขาไม่รู้จักอะไรเลยในที่แห่งนี้ เรโด ต้องปรับตัวเข้ากับภาษา วัฒนธรรม สังคม และวิถีชีวิตของโลก ซีรีส์ Gigantia on the Verdurous Planet
了解。
มุ่งเป้าหมายไปที่เด็กวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ
神経に接続。
ที่ประสบปัญหา ฮิคิโคโมริซินโดรม หรือโรคจิตเภทที่ชอบกักตัวและไม่กล้าเข้าสังคม
問題
เพื่อเป็นกำลังใจและกระตุ้นให้คนกลุ่มนี้ออกไปสู่สังคมภายนอก ภายใต้คอนเซปต์ ออกไปโลกไม่ได้น่ากลัว
神経接続終了。機能の安全。
ข้อมูลจำเพาะ ระบบ Gigantic Alliance of Humankind
多文明の 存続を脅かす勢力は
การออกแบบตัวเอกในเรื่องเรโด
危険である。
ถูกกำหนดให้มีความฉลาดและเย็นชาต่อสิ่งรอบข้าง
標的の識別は完了している。
และจะค่อยๆมีพัฒนาการร่วมกับสถานที่และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การออกแบบยูนิตแชมเบอร์ จะเน้นที่ทรงกลมเพื่อให้รู้สึกถึงความอ่อนโยนและคุ้นเคย ส่วนโทนสีที่เลือกใช้ โทนสีเย็น เพื่อให้รู้สึกผ่อนคลาย และไม่ต้องแบกรับภาระและความกังวล
エーアイならとっさの判断が遅れるはずだ。
นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ เรโด Chamber เค หกสิบแปด ยี่สิบเอ็ด Chamber เป็นอาวุธสงครามในชื่อ Machine Caliber มีหลายรูปแบบ แต่ของเรโดจะเป็น Number เค หกสิบแปด ยี่สิบเอ็ด ใช้พลังงานในการโจมตีเป็นหลัก ซีรีส์ออน Super Robot Wars Z สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
俺は戦う。チェインバー、ニューロプラスパワード開始。了解。全システムをレド少尉の中枢神経に接続。性能臨界突破。器官の生命維持に問題発生。そうだ。終わりだ。神経接続終了。機能の安全。